สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้ทำสวนกระถางค่ะ <laughs> ไม่ลงไปที่สวนแล้ว สวนกระถางนะคะ วันนี้มีเคล็ดลับดีๆ ในการปลูกผักชี แล้วก็ดูแลผักชีให้งามค่ะ เป็นผักชีฝรั่งนะคะ ไม่ใช่ผักชีไทยนะคะ เนี่ยที่เห็นอยู่นี่แหละ หรือบางคนเขาก็เรียกว่าผักชีใบเลื่อย การดูแลผักชีก็ยากเหมือนกันนะคะ ป้ากิ๊กก็ปลูกครั้งแรกปลูก มันก็มีปัญหาเยอะเหมือนกันค่ะ ฟังให้ดีๆนะคะ ปัญหาของผักชี เวลาปลูกผักชีฝรั่ง เขาออกดอกบ่อยมาก เผลอแป๊บๆจะออกดอกเลยเนาะ แล้วก็เลี้ยงไปเลี้ยงมาใบก็เหลือง แล้วก็ไม่แตกกอไม่แตกหน่อไม่แตกยอด ป้ากิ๊กก็มันดูพยายามดู มันเป็นเพราะอะไร อยู่ที่พื้นดินงามแป๊บๆไปดูอีกทีนึงก็เริ่มจะโทรมใบเหลืองละ แล้วก็ออกดอก เดี๋ยวเดียวนะ ก็ไม่ขยายพันธุ์ละ คล้ายๆกับว่าจะตายไปเลย ป้ากิ๊กก็เลยมาสังเกตแล้วก็มาดู เนี่ยกระถางเนี่ย พอช่วงบ่ายนะคะ ถ้าเราไม่ได้รดน้ำเช้า กะว่าเอามีธุระ ตอนเย็นค่อยมารด บ่ายๆกลับมาบ้าน อ่อนปวกเปียกเลยค่ะ สลบไปเลย แล้วเราก็ว่ามันเป็นเพราะอะไร ก็มาค่อยๆแก้ปัญหา จนได้เคล็ดลับในการดูแลเขา เลี้ยงดูแลเขาให้งาม ทีนี้ก็มาดูเคล็ดลับของเรากันแล้วกันนะคะ อันดับแรกค่ะ ปรุงดินก่อน การปลูกผักชีให้งาม ดินต้องมาก่อนนะคะ ปรุงดินแล้วก็เติมเปลือกมะพร้าวสับ ให้ดินร่วนซุยให้มีโพรงอากาศ อย่าให้ดินแน่นเด็ดขาดค่ะ ดินที่ปรุงก็คือเหมือนที่ป้ากิ๊กปรุงแล้วก็ปลูกทั่วๆไปอย่างละหนึ่งส่วน แต่ว่าเวลาเอามาใส่กระถาง ใส่เปลือกมะพร้าวสับลงไปนะคะ สักประมาณนี้หนึ่งกระถางใหญ่นะใส่ประมาณนี้ เอาคลุกคลุกคลุกเข้าไปก่อนแล้วก็ใส่ลงไป พอปลูกเสร็จนะคะ เลี้ยงดูเสร็จขั้นตอนที่สอง ปลูกไปแล้วนะ ดูแลไปสักพักละ ขั้นตอนที่สอง ห้ามยกผักชีฝรั่งของเราเนี่ย ไปอยู่ในบริเวณที่มีแสงแดดจัดนะคะ ต้องเอาไว้ในที่มีแสงแดดรำไร เขาไม่ชอบแสงแดดจัดค่ะ ปลูกใหม่ๆป้ากิ๊กเลี้ยงอยู่ในร่มงามดีๆ แสงแดดรำไร ยกขึ้นไปบนชั้น เอาไปจัดให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อย สักประมาณเดือนหนึ่ง เอ๊ะ ผักชีเป็นอะไร ค่อยๆเหลือง ค่อยๆเหลือง เหลือง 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 แล้วก็ไม่มีการแตกหน่อ แตกกอ แตกยอด เหลืองอย่างเดียวค่ะ ก็ยังไม่รู้อีก แต่ว่า เอ๊ะ มันเป็นอะไรก็ยกกลับมาไว้ที่เดิมมัน ยังไม่รู้แสงแดดนะ เอากลับมาไว้ที่เดิม พออีกสักพัก ประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์ค่อยๆฟื้น ค่อยๆเขียวขึ้น ค่อยๆงามขึ้น ก็เลยมารู้ว่า อ๋อ ผักชีฝรั่งไม่ชอบแสงแดด แสงแดดนี้ไม่เอาเด็ดขาดนะ ถ้าแดดจัด คือเตรียมเลยค่ะ เตรียมลาเลย ถ้าอยู่ในร่ม เนี่ยค่ะ ใบจะเขียวสวย รำไรนะคะ แดดนิดเดียวเนี่ย แดดไม่เยอะ ของป้ากิ๊กบังต้นไม้สารพัด ได้แดดตอนเช้าๆสักหน่อย ก็โอเคละ บ่ายๆก็สาดส่องประมาณสักสี่ห้าโมงเย็น ได้หน่อยนึง อันนี้เคล็ดลับอันที่สองแล้วนะคะ ทีนี้เคล็ดลับอย่างที่สาม ปลูกไปแล้ว รดน้ำ เก็บความเย็นไม่ค่อยอยู่ ช่วงบ่ายๆจะมีอาการที่ว่าไม่สดชื่นเท่าไหร่ค่ะ ถ้าแดดจัดๆอากาศร้อนอบอ้าว ดูแล้วก็ไม่สดชื่น เพิ่มความชุ่มฉ่ำให้เขาด้วยตัวนี้ แกลบนะคะ แกลบดำค่ะ เอาแกลบดำมาโปะข้างบน ไว้ให้เขา ทั้งสองกระถางเลย ป้ากิ๊กทำลองดูนะคะ แล้วก็รดน้ำดูแลไปทุกวัน ปรากฏว่ายอดพุ่งเลยค่ะ อันนี้ความชุ่มฉ่ำมาละ ยอดพุ่งขึ้นมาเลย เห็นไหมคะ ตั้งสลอนขึ้นมาเลย อันนี้แสดงถึงความสมบูรณ์ของเขา พืชผักถ้าไม่สมบูรณ์ใบจะตกใบจะเหี่ยว แต่ถ้ายอดตั้งใบตั้งขึ้นมาข้างบนอย่างนี้ ความแข็งแรงของเขาความสมบูรณ์ของเขามาเต็มที่เลยค่ะ เต็มร้อย ต่อไปนะคะ เคล็ดลับ หรือว่าเคล็ดไม่ลับ ข้อที่สี่ค่ะ ห้ามผักชีฝรั่ง ปลูกในกระถางของเราเนี่ย ออกดอกเด็ดขาดค่ะ อันนี้ห้ามเลยนะคะ ถ้าออกดอกปุ๊บ ชะงักการเจริญเติบโต เตรียมตัวแก่แล้วก็ตายเลยค่ะ ค่อยๆ ใบค่อยๆเหลืองไปทีละนิดทีละนิด แล้วก็ใบก็สั้นเข้าสั้นเข้าเลยค่ะ ถ้ามีดอกโผล่ขึ้นมาใช้กรรไกรแหย่ลงไปตัดออกเลยนะคะ แต่ป้ากิ๊กก็ตัดครั้งเดียว ยังไม่ออก ยังไม่มีเลยค่ะ ตัดไปครั้งเดียว อันนี้คือห้ามเด็ดขาด พอตัดดอกตัดอะไรที่เขาโผล่ออกมา แล้วก็ ต้องดูช่วงล่างนะคะ ถ้ามีใบเหลือง ใบแก่ ดึงออกเลยค่ะ ดึงออกเด็ดออกให้หมดเลย อย่าปล่อยไว้ค่ะ คล้ายๆกับทำสาวให้เขาอยู่ตลอดเวลา เอาดอกทิ้ง เต็ดตัดใบแก่ทิ้งใบดำใบเหลืองใบด่าง เขาชอบเป็นข้างล่างอย่างเงี้ย ดึงทิ้งให้หมดเลยค่ะ แล้วเขาก็จะแทงยอดใหม่ขึ้นมาแทน พอเด็ดใบข้างล่างออก แทงยอดใหม่ขึ้นมา แตกยอดแตกกอแตกหนอ เห็นไหมคะ ยอดเยอะมากเลยค่ะ ก็จะแตกออกมาเป็นพุ่มเลย อันนี้เป็นต้นเล็ก ที่ยังไม่โตก็คือว่า เขาแกร่น เล็ก แล้วก็เหี่ยว ป้ากิ๊กก็เลยเอาออกจากกระถางหมดเลยค่ะ ทีแรกมีนิดเดียวนะคะ ไม่เยอะอย่างนี้ นิดเดียว เอาออกจากกระถาง เทดินเก่าทิ้ง แล้วก็มาปรุงใหม่อย่างที่บอกนั่นแหละ ปรุงดินเสร็จก็ใส่ขุยมะพร้าวสับ มาเปลือกมะพร้าวสับเข้าไป โกยโกยใส่เข้าไปแล้วก็ปลูกใหม่ค่ะ ปลูกใหม่ก็หืม ก็คิดว่าจะตายละ สลบเลยค่ะ เหี่ยวหมดเลย แต่ก็ยังพยายามดูแลเขา ให้น้ำเช้าเย็นเช้าเย็น เขาค่อยๆฟื้นตัวขึ้น แล้วก็ใส่นี่แหละค่ะ ลงไป ทำให้ได้รับ ความเย็นอยู่ตลอดเวลา สดชื่น แล้วก็ ออกมาในลักษณะนี้นะคะ แกลบดำนี่อย่าทิ้ง ใส่แกลบดำลงไป ให้ความชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำเขา เขาก็จะงามเห็นไหมคะ ตั้งสลอนเลย แล้วก็แตกหน่อเล็กๆเล็กๆออกมา เริ่มแตกละ เนี่ย เป็นยอดเล็กๆออกมา อันนี้คือความสมบูรณ์ของเขา ถ้าไม่สมบูรณ์จะไม่มีแตกยอดแตกหน่อแตกกอนะคะ อ่า เคล็ดลับ ข้อที่ห้า อันนี้ก็คืออาหาร แสงแดดพอแล้วนะคะ ดินได้ละ ธาตุอาหารของเขาทีแรกก็ได้จาก ขี้วัว ปุ๋ยที่เราผสมเข้าไปในการปรุง แต่เขากินไปนานๆก็ค่อยๆเจือจางใช่ไหมคะ เราก็อย่าลืมนะ ใครมีน้ำหมักหรือไม่มีก็ใช้ตัวอื่น ผสมน้ำรดให้เขา ถ้าไม่มีก็ทำน้ำขี้วัวนะ แช่ขี้วัวเป็นน้ำขี้วัวให้เขา หรือว่าจะทำฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมสด ป้ากิ๊กก็ทำ พักหลังนี่ทำไว้ตลอดเพราะว่า ไปหมักฟักทอง มะละกอกล้วยใช้ไม่ทันนะคะ อายุเกินสามเดือน พอเกินสามเดือนป้ากิ๊กไม่ใช้ละ ลองเอามาใช้ดู ถ้าเกินสามเดือน เอามารดน้ำผัก เอาไปรดแตงกวาใบเหี่ยวเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นกรดไปแล้ว ใช้ไม่ทัน ก็เลยมาเอาตัวนี้ก่อน ทำนิดหน่อยก่อน เนี่ย ผสมน้ำรดให้เขา สลับกันค่ะ อาจจะมีน้ำเป็นน้ำขี้วัวมั่ง สองสามวันก็มาเป็นตัวนี้มั่ง อีกสองสามวันก็เป็นน้ำหมักชีวภาพมั่ง หรือว่าใครมีตัวเดียวก็ใช้ตัวเดียว ให้บ่อยๆ ให้ทีละนิด อย่างละสองช้อนนะคะ ต่อน้ำยี่สิบลิตร แต่ถ้าเราใช้น้อย แล้วก็ลดปริมาณลงมา อาจจะเอาแค่ห้าลิตรผสมไว้ เราก็อย่างละครึ่งช้อน อันนี้ครึ่ง อันนี้ครึ่ง ใส่น้ำไปห้าลิตรพอ ผสมเสร็จก็รดราดให้เขา แล้วก็ใส่ฟอกกี้นะคะ พ่นให้ทางใบ อันนี้คือป้ากิ๊กทดลองดูแลว่าจะงามไหม แล้วก็งามจริงๆค่ะ ถ้าเราปล่อยเขาเลี้ยงตามมีตามเกิด เขาก็จะไม่งาม คือเรากระกระโจนลงไปดูซิว่า เอาเต็มที่ดูซิว่าจะงามไหม โอเคค่ะ งามจริงๆ เนี่ย ลงไปดูแลเขาจริงๆจังๆเลยค่ะ แล้วไม่ต้องถามป้ากิ๊กว่าป้ากิ๊กคะผักชีฝรั่งเลี้ยงแล้วไม่งามปลูกแล้วไม่งามปลูกแล้วตายใบเหลือง ทำตามห้าขั้นตอนนี้ต้องทำจริงๆจังๆนะคะ รับรองเลยค่ะ ผักชีฝรั่งของเรางามแน่ๆ เนี่ยเตรียมแตกกอกอใหญ่ละ อีกหน่อยก็จะล้นกระถางเลย เพราะว่ายอดเยอะมากๆ เป็นไงคะ การดูแลผักชีฝรั่งไม่ได้ยากเลยนะ ง่ายนิดเดียว ขอให้ใส่ใจแล้วก็ทำตามห้าขั้นตอนของป้ากิ๊ก ก็จะได้ผักชีฝรั่งเอาไว้กิน หรือว่าจะขยายแยก พอแน่นแล้วก็แยกกระถางอื่นก็ได้นะคะ แต่ห้ามข้ามขั้นตอนนะ ห้ามเอาออกขั้นตอนหนึ่งทำแค่สองสามขั้นตอนไม่ได้นะคะ ครบห้าขั้นตอนผักชีฝรั่งงามแน่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก็แล้วกันนะคะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกดติดตามให้ป้ากิ๊กด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ